การเขียนวิวนะฮะ อันนี้เตรียมนะฮะเตรียมเสร็จแล้วยังไม่ได้เขียน
ได้
มีการแรงเงาด้วยนะครับ ช่างบอกเสร็จหนึ่งอันละ เดี๋ยวมีตัดขอบอีกใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็จะตัดตรงนี้อันนี้เสร็จแล้ว เหลือเหลือขอบสีฟ้าอย่างเดียวแล้ว
อืม
ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยทีละแผ่นทีละแผ่นมันช้าพี่
อืม ฮัลโหลครับ ครับผม ครับผม อ่าอูอยู่ตรงช่วงทับหลวงครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับ ผมเข้าซอยมาสามร้อยเมตรครับ ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ อ่าผมรับทำครับอ่าของเฮียนี่คือเป็นรถเป็นรถอะไรครับเป็นรถ อืม อ๋ออ่า รถอันนี้เป็นเป็น เป็นหัวที่ยังไม่ทำกระบะหรือว่าติดตั้งกระบะอยู่แล้วครับ อืม ของเฮียดั้งเดิมนี่เป็นรถเครนหรือเปล่าครับมีติดตั้งเครนก่อนอยู่ก่อนแล้วไหมหรือว่า ไม่มีนะครับ อืม เดี๋ยวนั้นผม อ่าแล้วมันมันมีอะไรที่ทำให้น้ำหนักกดหน้ามันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ครับเพราะรถ <laughs> เพราะบางคันมีมาติดแล้วเอ่อน้ำหนักมันเปลี่ยนแปลงไปอะครับ อ่าหมายถึงว่าช่วงที่ก่อนเฮียไปเอ่อ ก่อนอ่าจดทะเบียนแล้วเฮียดัดแปลงมารอบนึงแล้วครับมาเพิ่มเพลาอะครับเวลาไปชั่งน้ำหนักจริงแล้วน้ำน้ำหนักกดหน้ามันเพี้ยนอย่างเงี้ยฮะกดหน้ากดหลังนะครับ พอพอนึกออกไหม <laughs> รถรถคือคือรถดั้งเดิมเฮียคือเป็นรถดำหรือว่าเป็นรถรถผลักอะไรไงฮะ อ๋อเป็นตู้ทึบ ตู้ทึบไม่น่ามีปัญหานะเพราะการการเขียนเขียนแบบเนี่ยก็คือดูดูเขาจะดูจากการใช้งานของลูกค้าเฮียเฮียสักครู่ครับเดี๋ยวพอดีผมถ่ายวิดีโอ ครับป้ายนะครับเมธีทรายทอง อ่าช่างเขียนเสร็จแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการตาก สีให้แห้งนะฮะ ต้องตากไว้สามวัน ครับตากในร่ม ก็แต่ละป้ายก็จะมีรายละเอียดวิวแตกต่างกันไปนะ <coughs> แจ้งเขาว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะฮะ เป็นป้ายประกอบการนะครับเมธีทรายทอง เขียนเสร็จแล้วครับ พอครบสามวันก็ <coughs> มาแพ็คนะฮะ แล้วส่งตามที่อยู่ลูกค้าแจ้งไว้นะครับ ผลงานนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ <coughs> ลูกค้าท่านที่สนใจนะฮะ สามารถสั่งได้ในช่องทางเพจนะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐม หรือทุกๆช่องทางครับที่เรา ให้ช่องทางการติดต่อไว้ใน Line ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์โทรผมด้วยนะครับ หรือเบอร์ออฟฟิศนะครับ ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ครับ ฝากผลงานเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ